การใช้ AI ในงาน HR ต้องมีข้อควรระวังด้วย ทุกอย่างมันเป็นเหรียญสองด้าน อย่างแรกเลยค่ะ ต้องระวังเรื่อง bias นิดนึงเนาะ เพราะอย่าลืมว่าตัว AI เนี่ยมันเกิดจากการประมวลข้อมูล เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับข้อมูลในระบบว่าฐานข้อมูลในระบบเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง พบว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะมี bias เรื่องการประเมิน เช่น การคัดเลือกบุคลากร อาจจะมีความเบี่ยงเบนเรื่องเพศสภาพประมาณ 44%มีความเบี่ยงเบนเรื่องเชื้อชาติ 16%เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใดๆก็ตามเนี่ยเราต้องพิจารณาความเหมาะสมของการนำข้อมูลมาใช้ด้วยนะคะ ประการแรก และในส่วนถัดมานะคะ ถ้าเราเอา AI มาใช้เราต้องพิจารณาว่าสิ่งที่เราเอามาใช้เนี่ยเกี่ยวข้องกับคนมากน้อยแค่ไหน ถ้าเป็นความรู้สึกของคนความคิดจิตวิทยา ลักษณะของคนเนี่ยเราอาจจะต้องมีความระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะว่าตัว AI เองเนี่ยไม่สามารถที่จะประมวลผลความคิดความรู้สึกของบุคคลได้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่เราจะต้องระมัดระวัง และประการสุดท้ายนะคะ เราต้องมีความรู้ความเข้าใจในสิ่งที่เราทำแน่นอนไม่ว่า AI เนี่ยจะ generate ข้อมูลอะไรออกมา เราต้องรู้ก่อนว่าเขา generate ข้อมูลออกมาถูกหรือเปล่า ไม่ใช่เราเอาข้อมูลไปใช้โดยที่เราไม่มีความรู้ความเข้าใจในข้อมูลนั้น ใด ๆ ก็แล้วแต่ค่ะสำหรับพี่แล้วคือคำเดียวค่ะ วิจารณญาณ ให้ AI เป็นเครื่องมือเราก็จะมีประสิทธิภาพในการทำงานมากยิ่งขึ้นแล้วค่ะ